เฮ้ย นี่คือการกำเนิดของนักรบแสงเงา ว้าว อีพ่ออีแม่ มันคือคักหลาย มาว่า วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มนะฮะนักรบแสงเงานะครับผมตัวนี้มันมันเปลี่ยนร่างได้นะเท่าที่ผมเห็นเขาทำกันในโซนนะครับผมแต่ผมยังไม่รู้นะครับผมว่ามันสามารถ เป็นยังไงนะผมมาเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูว่ามันจะหมดกี่เพชรนะครับผมตัวนี้เพชรผมอยู่ที่สามแสนสี่หมื่นนะครับทุยไม่ใช่สามแสนสี่พันหกร้อยห้าสิบเก้าเพชรนะครับผมมาคือถ้าเราเอาสิบเก้ามันก็จะได้สิบเก้ามันก็จะได้ลูกแก้วหนึ่งนะครับผมนะเชื่อไหมว่ามันได้เชื่อไหมว่ามันได้ โหล็อกอย่างนี้ล็อก <laughs> ไม่ได้ครับผมนะเราใช้เพชรน้อยเกินไปนะครับผมยังไงก็ไม่ได้นะครับผมโอเคถ้าเราใช้ประมาณสิบครั้งมันจะออกแน่นอนนะครับผมมา นี่ไงครับผมบอกแล้วนะฮะผมบอกว่าแล้วโอ้โห ได้มาแล้วโทเค็นหนึ่งครับผมโอเคเราจะมาสุ่มรอบที่สองนะครับผมช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นนะครับผมนะสุ่มหนึ่งร้อยสิบเก้าเพชรเองนะฮะมานักรบแสงเงารอบที่สองไม่ได้ โอ้โหไม่ได้ครับผมถ้ามันได้มันก็จะได้ไปเลยนะครับผม นี่ฮะมันได้มันก็จะได้ไปเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงอ่ะไม่ต้องทำอะไรมากเพราะว่าทุกอย่างมันล็อกไว้หมดแล้วนะครับผมว่าน้องจะหมดกี่เพชรหรือว่าจะต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะครับ
นี่นะครับผมนี่เรายังมีโปรโมชั่นอีกนะครับผมนี่ก็คือโปรโมชั่นยังเหลือหนึ่งร้อยสิบเก้าเพชรนะครับผมแต่ว่าเราได้ไปสองโทเค็นแล้วนะครับผมยังเหลืออีกสามโทเค็นนะครับผมมันล็อกไว้หมดแล้วนะครับผมไม่ต้องไปไม่ต้องไปสุ่มอะไรมันยากนะผมไม่ต้องไปกดอะไรมันยากนะครับผมนะเออแค่นี้ก็ก็ก็สุ่มได้แล้วนะครับผมนะเออ เออแล้วมันออกช้าจังวะมันต้องมีสูตรครับผมต้องใส่แว่นก่อนนะ <laughs> มาดิใส่แว่นก่อน อ๋อแว่นตาอะไรของผมเนี่ยมองเห็นเปล่าวะโอ้โหแล้วแบบเราสุ่มมันยังค้างเยอะนะครับผมต้องเราต้องเลือกก่อนนะครับผมเลือกตัวที่สุ่มก่อนนะครับผมถ้างั้นเราจะมันจะเหลือนะครับนี่ฮะเราสุ่ม ฮะ โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้โหโอ้โห นี่ครับผมยังไงก็ได้นี่ฮะโอ้โห เออขูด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  ได้สามโทเค็นแล้วนะครับผมยังเหลืออีกสองโทเค็นเท่านั้นนะครับผมเราใช้ของฟรีไปก่อนนะเราก็ต้องประหยัดด้วยนะครับผมยุคนี้มันเป็นยุคประหยัดไงครับผมนะ อือหือไม่ได้เลยฮะ ยุคประหยัดก็ประหยัดเกิน มาแล้วฮะโอ้โหไม่ถึงว่ะโอ้ยเนาะมันต้องใส่แว่นตาออฟตัส <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เมื่อกี้เหมือนว่าจะใส่แว่นเหมือนว่าจะดูดีเออไม่ใช่ใส่แว่นเหมือนจะสุ่มได้นะครับผมเปอร์เซ็นต์มันจะโอ้โหมันยังมันจะไปไม่ถึงมันอยู่ตรงนู้นน่ะ เออว่ะมันมันไม่ได้ว่ะ นี่ครับมันไม่ได้ฮะ มันต้องหมดเปอร์เซ็นต์ก่อนโอ้โหดูดีไม่มาเลยครับผมนะพี่ว่ามันต้องแบบ มันเยอะอะเออเยอะอะเยอะแหละ ยังไงโอ้โหแล้วมันค้างอะไรวะเนี่ยโอ้ กดเลยครับผมใจร้อนโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหห้าสิบแปดแล้วมาหมุนสิบเก้าทีปล่อยไปอย่างนี้น่าจะมีโอกาสกว่า เอ๊ะสรุปมันไล่ทางไหนวะมันไล่ทางนี้หรอหรือว่าไล่ฝั่งนี้ถ้ามันไล่ฝั่งนี้มันก็ควรจะออกแล้วอะไรวะเนี่ย วาสนาพี่หมดไปแล้วโอ้โหแค่สุ่มของก็ต้องใช้วาสนาเลยเหรอเนี่ย มาใช้ตังก่อนโอ้โหมึงไม่ไปอีกหน่อยแล้วโอ้ยเนาะ บักหำ มองไม่เห็นว่ะ โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมมันอยู่ตรงนี้ โอ้โห มันล็อกอ่ะคนดูมันล็อกอ่ะ เออลำไงก็ล็อกฮะโอ้โหดูดีดูดีมันยังไม่ไป โอ้โห โอ้โหเห็นไหมรอบที่สามที่สี่โอ้โหล็อกเกิน อือหือมึงไม่ไปเลยอ่ะ โอ้โหอะไรวะโอ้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 ยล็อกอีกแล้วเข้า
เจ้า เออกว่ามึงจะมา มึงต้องล็อกกี่ครั้งครับน้อง โอ้โห คือกิจกรรมกูไม่สุ่มแค่นี้นะครับผมนะ พี่ยังต้องไปสุ่มกิจกรรมอีกกิจกรรมนะครับผมนะ
โอ้โหมาแล้วอ่ะอันนี้คืออะไรนะ ปืน โอ้โห เอ ซี แปดสิบ โคตรเฟี้ยวใส่เลยครับผมไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้ค่า stat อะไรครับผมใส่ไว้ก่อนนะฮะใส่ไว้เท่ <laughs> หมาดีมากดเลย รอบนี้แหละจะออกยากครับทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปอีกต้องไปอีกโอ้โหไม่ออกว่ะโอ้โหแว่นตาบังอะไรวะเนี่ย ยิ่งกดเร็วยิ่งไม่ออกพี่เชื่อ โอ้เห็นไหมยิ่งกดเร็วยิ่งไม่ออก โอ้โห โอ้โหอันนี้โอ้โหห้าสิบเก้าอีกแล้วมาใช้โทเค็นฟรีได้เลยรอบนี้โอ้โหดูดิเมื่อกี้มันหยุดแล้วก็ยังไม่ออกโอ้ย ล็อกครับน้องล็อกฮะ อือหือไม่มารอบนี้ มา โอ้โหเกลืออีกแล้วโอ้ยแล้วเกลือมันเยอะจังวะ เฮ้ย อ้าว โอ้โหหกสิบเอ็ดแล้ว ปล่อยเลย โอ้โหเห็นไหมมันล็อกอยู่แล้วอ่ะโอ้ยเนาะ หมุนได้เจ็ดครั้งผมไม่ไปเลย โอ้โหไม่ขยับเลยครับน้อง โอ้โห สี่พันสามพันเพชรแล้ว โอ้โหมึงไปอีกนิดนึงได้ไหม โอ้โหไป เออ เนี่ย ยิ่งของฟรียิ่งไม่ได้เลยครับผมนะ รอบนี้นะครับผม อ่าต้อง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 สวดมนต์ก่อน มาว่ะเพิ่มความขลังให้กับมันแล้วนะครับผมมา กูได้โดนกูจะมาทำเพี้ยอะไรน้องกูได้โดน โอ้ยมันไม่ขลังว่ะน้องโอ้โหอีกนิดเดียวรอบนี้ถ้าพี่ใช้ถ้าพี่ใช้เพชรนี่รอบนี้ออกเลยพี่เชื่อนะ ออกเลยรอบนี้ออกเลยรับประกันโอ้โหรับประกันตาล่าสังหาร โอ้โหมันไม่ไปนี่ขนาดพี่กดหยุดมันได้แล้วมันยังไม่ได้เลย ทุกคนคิดว่าไงอ่ะคิดว่าล็อกหรือไม่ล็อกล่ะคิดเอาคือไม่จำเป็นต้องให้พี่พูดน้อง เห็นไหมไม่ขยับเลยว่ะเฮ้ย เดี๋ยวพี่กดเร็วๆแล้วกันนะปั๊บอุ้ยมาอ้าว มาอุ้ยอุ้ยอ้าว มาอุ้ย
อุ้ย อุ้ย อือหือตอนเห็นมันไม่ได้ ตอนได้มันไม่เห็น โอ้โห ของจริงครับน้อง กลัวพี่จะหมด โอ้โห เหลือสี่สิบแปดกูทำอะไรได้วะเนี่ย ขายทิ้งดีไหม โอ้โห เลือกรวดเร็ว ส่งไปตัวแต่งของเลยครับน้อง มาดี โอ้โห นี่ฮะผม อือหือสุดยอดไปเลยครับผม โอ้โห แล้วก็โคตรเท่ โอ้โห อุ้ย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  เท่จัด <laughs> มาดิ เปิดเลยครับผม อือหือเฮ้ย มีท่าด้วยเหรอเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย มันเยอะจังวะ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โห มีท่าเปิดตัวเหรอเนี่ย นี่คืออะไรวะ โอ้โห โคตรเยอะ เดี๋ยวขอ ขอ ขอ ขอลองแต่งตัวใส่ท่าดูนะ อันนี้คือกระเป๋านะครับผม โอเค อันนี้ โอ้โห ท่าปักธง อันนี้มันมีอยู่แล้วนะผม โอ้ แล้วนี่ท่าเปิดตัว ไม่ใช่ ท่านี้ อุ้ย โคตรเท่ เลือกตัวนี้นะครับผม ท่าเปิดตัวนะฮะ คือพี่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผม เลือกตัวนี้ดีกว่า ท่าเปิดตัว โอ้โห เท่จัด เรานี่แยกร่างได้ด้วยนะครับผม อ่ะ ขอตัวนี้ละกันนะ โอเค เป็นตัวนี้ อือหือ อือหือ ถ้าหมาก็มี เออ มีทุกอย่างอ่ะ แค่นั้นแหละ เออ อันนี้ท่าอะไรนะ อืม จริงๆตัวนี้เท่สุดแล้ว ถ้า ถ้าแบบนั้นอ่ะ อันนี้ อือหือ ถ้า ถ้าเท่อยู่ แต่แบบ ตัวมันก็เท่ เท่ เท่ โอเค เท่ โอเค อันนี้ท่าพันยาพิเศษ อันนี้คือยังไง โอ้โห ภาพ อือหือ อันนี้ตัวเดิมของพี่เป็นอย่างนี้ เอาตัวใหม่ดีกว่าครับผม คนเรามันต้อง อย่างนี้ โอ้โห ท่าปีนหน้าต่าง ตัวเก่า อันนี้คืออะไร อันนี้ อ๋อ อันนี้ตัวเก่า สองพันยี่สิบสาม อันนี้ สองพันยี่สิบสี่ โอเค โอเค เอาตัวนี้แหละ เท่กว่า โอเค แล้วทีนี้ อันนี้ถ้า ถ้าโดดจากที่สูง อือหือ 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 อือหืออ๋อตัวนี้ยังเราก็ต้องใช้ตัวใหม่อยู่ดี โอเค แล้วโปรไฟล์ โปรไฟล์ไม่ต้อง มา แล้วทีนี้เราก็จะมาดูนะครับผม อ่าดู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  ใส่ชุดก่อน ไอ้ท่าทางก่อนท่าทางก่อน เราได้ท่าทางอะไรมาเพิ่ม โอ้โห มันเป็นท่าทางคู่เหรอ โอ้ย ขอจัดท่าหนึ่งหมาดี ยังไง แล้วก็มีท่าอะไรเพิ่มเติมไหมที่เมื่อกี้ ที่เมื่อกี้ได้มา อ๋อ ท่านี้ นี่ มีแต่ท่าละโลมาเปลี่ยนเป็นสกาออกไป โอเค ยังไง น่าจะหมดแล้วความเท่ น่าจะหมดแล้วความเท่ครับน้อง น่าจะมีแค่สองท่าหรอกมั้ง โอเค มา เดี๋ยวเราก็จะไปลองเต้นกับคนดูอยู่นะครับ สุ่มเปิดโลกไปเลย ย่านชิว <coughs> สวัสดีครับ สุดหล่อ เอ้ย ไม่ใช่ครับ สุดสวย อ้าว ไปแล้ว
โอ้ย
ไม่ละไม่ละเฮ้ย
ของพี่เต๋อ
เฮ้ย
<coughs> สวัสดีครับ
อุ้ย
สุดหล่อ
มีเพจด้วยสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ น้องพี่ขอ อ่า น้องร่วมกับพี่หน่อยดิ
อะไรนะครับ
กดท่าร่วมหน่อย โอ้ยนี่มันใจร้ายว่ะ
ไม่มีท่าอะไรเลยพี่เอ้ย
กดกดกับผู้หญิงก็ได้
เอออ๋อ อ๋อผมกดให้ยัง
เอาน้อง เอาไม่ ไม่ ไม่ต้องรับพี่กดกับผู้หญิง น้องกด กดรับหน่อย
ได้
โอ้โห อันนี้ก็ใจร้าย ไอ้น้องเป็นผู้ชายก็ได้มะ
เอา เอาผู้ชายผู้ชาย
อ๋อ
อ๋อ โอ้โห โอ้โห โคตรเท่ เย็ดล
หมดกี่เพชรพีู่พี่
ดี
<laughs>